ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจที่จะเซ็นสัญญากับคาวิซ่าคาวาลัสเคเลียนะครับจากนาโปลีซึ่งมีอายุ 22 ปี เป็นปีกที่ได้รับความยกย่องในทักษะการเลี้ยงบอลและก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับซึ่งคนนี้นะครับเขายิงให้กับนาโปลีไปแล้ว 12 ประตู แล้วก็ 13 แอสซิสต์แล้วก็พานาโปลีนั้นคว้าแชมป์เซเรียอาในรอบ 33 ปีนะครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับคนนี้มีรายงานว่าเจ้าของคนใหม่ของยูไนเต็ดยินดีที่จะทุ่มเงินก้อนโตในช่วงซัมเมอร์นี้คาวิซ่าคาวาลัสเคเลียจากนาโปลีอย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่านาโปลีจะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมก็อาจจะเรียกค่าตัวที่มันสูงเวอร์วังนะครับเพราะว่าธรรมดาเนาะคนนี้มันเล่นดีอยู่นะถ้าเกิดไปดูนะครับและอีกอย่างนะครับสไตล์การเล่นของคาวิซ่าคาวาลัสเคเลียนะครับมันก็แอบไปเหมือนกับจอห์นเบสนะครับตำนานของปีศาจแดงนะครับซึ่งหลายคนนั้นก็เชียร์นะครับให้เขาย้ายมาแมนยูเพราะว่ามันจะได้เหมือนกับจอห์นเบสเนาะตำนานที่เขาสร้างไว้ในตอนนั้นนะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่นาโปลีจะปล่อยนักเตะชุดนี้ออกไปนะครับเพราะตอนนี้กำลังมีปัญหากันนะครับในสโมสรของเขานะครับยกตัวอย่างเช่นผู้จัดการทีมของนาโปลีก็เพิ่งประกาศว่าลาออกขอลาออกจากนาโปลีนะครับซึ่งมันก็เป็นภายในของเขานั่นแหละเพราะว่าผู้จัดการทีมอ่ะไม่พอใจข้อเสนอของสโมสรนาโปลีที่ยื่นให้เขาแบบให้เป็นผู้จัดการทีมต่อนะซึ่งเขามองว่ามันไม่สมเหตุสมผลที่เขาสร้างผลงานไว้อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่า คาวิซ่าคาวาลัสเคเลียนั้นจะมีโอกาสได้มาปีศาจแดงไหมจะมาสร้างตำนานเหมือนกับจอห์นเบฟสร้างไว้ไหมนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับที่เขาไม่มีความสุขเลยนับตั้งแต่ eriktenhag เข้ามารับตำแหน่งกุนซือปีศาจแดงนะครับแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับออกสตาร์ทเพียง 8 เกมในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และคาดว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองในเกม FA ครับรอบชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่จะพบกับแมนซิตี้นะครับเทนฮากเขากล่าวว่าแม็กไวร์นั้นไม่มีความสุขกับสถานการณ์ปัจจุบันของเขาเลยและเขาจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาที่สโมสรเร็วๆนี้แม็กไวร์นั้นเหลือสัญญาอีก 2 ปีกับยูไนเต็ดแต่สโมสรยินดีที่จะรับฟังข้อเสนอจากสโมสรอื่นที่สนใจในตัวเขาซึ่งตอนนี้นั้นแฮร์รี่แม็กไวร์มีสโมสรที่มาสนใจก็ได้แก่เอซีมิลานอินเตอร์มิลานยูเวนตุสโรม่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นิวคาสเซิลเวสต์แฮมฟูแล่มแล้วก็คริสตัลพาเลซนะครับคาดกันว่าถ้าเกิดจะขายแฮร์รี่แม็กไวร์ออกจากแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ก็อาจจะมีราคาอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์นั่นเองนะครับแบบขาดทุนยับย่อยเลยนะแฮร์รี่แม็กไวร์แบบโอ้ยตัวคอนเทนต์เนี่ย ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของวานบิสซาก้านะครับที่คาดกันว่าจะต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่ออีก 1 ปีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัวก็ฟอร์ม drop ลงไปใช่ไหมหลังจากนั้นก็ฟอร์มดีขึ้นมาเลยตั้งแต่เทนฮากเข้ามาคุมทีมนะครับยังไม่พอนะครับวานบิสซาก้าก็เป็นส่วนสำคัญกับแนวรับนะครับที่เก็บ clean sheet ได้15 นัดในพรีเมียร์ลีกนะครับวานบิสซาก้านั้นก็พยายามปรับปรุงตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกที่มีอัตราการทำแอสซิสต์ที่มากขึ้นแล้วก็เกมรับที่เหนียวแน่นอยู่แล้วนะครับที่เขาก็มีพื้นฐานเดิมของเขาอยู่แล้วและยังไม่พอนะครับก่อนหน้านี้นะครับเทนฮากเขาก็ยังเชื่ออีกว่าการที่โอเลโกนาโซชาเนี่ยเซ็นสัญญากับวานบิสซาก้าเข้ามาด้วยราคา50ล้านปอนด์เนี่ยมันเป็นการเซ็นสัญญาที่ไม่โอเคเลยเป็นการเซ็นสัญญาที่ไม่คุ้มนะครับและวันนี้นะครับวานบิสซาก้าก็ได้ตอบกลับไปแล้วนะครับโดยการแสดงผลงานให้เทนฮากรู้แล้วว่าการเซ็นสัญญาของโอเลโกนาโซชานั้นมันคุ้มค่าซะเหลือเกินนะครับยกเว้นแฮร์รี่แม็กไวร์นะ <laughs> ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันเมาส์นะครับที่แมนยูไนเต็ดนั้นสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เขากำลังจะหมดสัญญากับเชลซีนะครับเทนฮากนะครับเขาก็ได้บอกอีกว่าเขานั้นเป็นแฟนตัวยงเลยนะเป็นแฟนตัวยงของเมสันเมาส์เลยและก็ติดตามสถานการณ์ตลอดนะครับและเชื่อว่าเมสันเมาส์นั้นจะเหมาะกับระบบของเขามากที่สุดในการทำงานนะครับเทนฮากยังเชื่ออีกว่าถ้าเกิดว่าเซ็นสัญญากับเมสันเมาส์มาแล้วเมสันเมาส์นั้นจะมายืนคู่กับ casemiro และก็ bruno ในแดนกลางนะครับเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับอาจจะเป็นแนวรุกก็ดีแนวรับก็ดีทั้งนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากที่แมนยูจะสนใจเมสันเมาส์แล้วก็มีทีมลิเวอร์พูลก็สนใจเหมือนกันอาร์เซนอลก็สนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าและก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่เมสันเมาส์นั้นจะเลือกมาปีศาจแดงเพราะว่าปีศาจแดงนั้นมีโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของวานเดอร์ซานะครับที่เขาได้ออกจากตำแหน่ง CEO ของอาแจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับอาแจกมานานตั้งหลายปีและก็หลังจากที่เทนฮากลาออกจากอาแจกก็ทำให้อาแจกนั้นมีช่วงฤดูกาลที่โหดร้ายซะเหลือเกินนะครับก็น่าสงสารนะครับซึ่งนะครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาเขาก็ได้บอกว่าการที่ผมลาออกครั้งนี้เนี่ยผมขอไปทำอย่างอื่นก่อนผมขอพักสมองก่อนอะไรประมาณนี้ครับซึ่งสื่อข่าวหลายสำนักก็ตีข่าวออกมาว่าถ้าเกิดได้เจ้าของ แมนยูคนใหม่เนี่ยอย่างเช่นท่านชีคก็ดีเซอร์จิมก็ดีนะครับเขาคาดการณ์ว่าเจ้าของคนใหม่นั้นจะไปทาบทามเอ็ดวินฟาเดซามาทำงานที่ปีศาจแดงนะครับมาเป็น CEO ที่ปีศาจแดงนั่นเองนะครับซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าฟานเดอร์ซานั้นเขาก็เคยมีประวัติการทำงานกับเทนฮากมาแล้วก็พาทีมอาแจกประสบความสำเร็จในยุคนั้นนะครับโอ้โหถ้าเกิดมาร่วมงานกับเทนฮากอีกครั้งเนี่ยผมว่านะแมนยูผมกลับมายิ่งใหญ่แน่นอนนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอนาคตเมสันกรีนวูดนะครับที่ว่าจะอยู่แมนยูต่อหรือไม่อยู่แมนยูต่อนะครับและจะมีการพูดคุยกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับโดยสโมสรนะครับก็ได้ระงับกิจกรรมทั้งหมดของเมสันกรีนวูดไว้ในเดือนมกราคม พ.ศ. 2565 หลังจากที่เขาถูกจับในคดีข่มขืนและก็ทำร้ายร่างกายของแฟนสาวเขานั่นเองนะครับและข้อกล่าวหาของเขานั้นถูกยกเลิกนะครับถูกยกเลิกในเดือนกุมภาพันธ์แต่ก็ยังถูกระงับการไม่ให้ทำกิจกรรมใดๆทั้งสิ้นโดยสโมสรแมนยูนั้นก็ได้บอกให้เขาอย่าทำอะไรเด็ดขาดให้อยู่เฉยๆให้อย่าสร้างปัญหาอีกอะไรประมาณนี้นะครับโดยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าสโมสรนั้นจะเอายังไงกับเขาจะเซ็นสัญญากับเขาต่อไหมหรือจะขายเขาทิ้งนะครับและตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าเทนฮากนั้นกำลังจะให้โอกาสเขากลับมาในช่วง pre-season นะครับแบบให้เขามาซ้อมก่อนไหมหรือจะให้เขา ลงไปเตะ pre-season ไหมเพื่อดูฟอร์มการเล่นนะครับและอย่างไรก็ตามนะครับการพูดคุยอนาคตของเมสันกรีนวูดนั้นจะพูดคุยหลังจากที่เตะในศึก FA ครับรอบชิงชนะเลิศที่แมนยูจะพบกับแมนซิตี้เรียบร้อยซะก่อนนะครับเตะให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยมาคุยกันเกี่ยวกับเมสันกรีนวูดนะครับเพราะว่ากรณีของเมสันกรีนวูดเนี่ยมันมีทั้งกรณีที่คนชอบกับกรณีที่คนไม่ชอบนะครับยกตัวอย่างเช่นคนที่ต่อต้านก็ต่อต้านซะเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะทีมฟุตบอลหญิงของปีศาจแดงนะครับเขาไม่ค่อยชอบเมสันกรีนวูดส่วนคนที่ชอบนะครับก็สนับสนุนให้เมสันกรีนวูดนั้นกลับมามีอนาคตอีกครั้งพอมองว่าเป็นเด็กนะครับควรจะให้โอกาสอะไรประมาณนี้ครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับเมสันกรีนวูดจะอยู่แมนยูต่อหรือจะโดนขายทิ้งนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของคิมมินแจนะครับที่นอกจากแมนยูไนเต็ดจะสนใจในตัวเขาแล้วก็ยังมีทีมนิวคาสเซิลก็สนใจในตัวเขาเช่นกันนะครับแต่ก็คาดการณ์กันว่านั้นคิมมินแจจะเลือกมาแมนยูดีกว่าไปนิวคาสเซิลนะครับเพราะแมนยูนั้นมีฐานแฟนบอลที่เยอะแล้วก็เป็นสโมสรที่มีแต่ตำนานอะไรประมาณนี้นะครับและเทนฮากก็ยังเชื่อว่าถ้าคิมมินแจย้ายมาแมนยูคิมมินแจนั้นจะเหมาะสมที่สุดกับระบบของเทนฮากนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ bruno เฟอร์นันเดสนะครับที่ได้ออกมาการันตีเพื่อนร่วมทีมชาติอย่างกอนซาโล รามอสนะครับที่ตอนนี้ก็มีข่าวกับแมนยูนะว่าแมนยูจะเซ็นสัญญากับเขาเพราะว่ากอนซาโล รามอสเนี่ยเขาเล่นในตำแหน่งกองหน้าแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลโลกนะครับที่ไปเตะอยู่กาตาร์นั่นแหละครับโดย bruno เขากล่าวว่ากอนซาโล รามอสนั้นมีทุกอย่างในการเล่นในพรีเมียร์ลีกเขามี dynamic เขามีพลังเขามีการ pressing ที่ดีและมีสไตล์การเล่นที่แบบโหดเหี้ยมนะครับแบบอยู่ในกรอบเขตโทษก็ยิงได้ดีทำได้ดีมากเลยล่ะและมันจะดีมากๆถ้าแมนยูนั้นเซ็นสัญญากับเขานะครับก็จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้ป๋า bruno นั้นการันตีมาเลยนะครับกอนซาโล รามอสก็ผมก็ว่าดีนะเพราะว่าเห็นในเล่นตอนฟุตบอลโลกเนี่ยแกก็ลงมาแล้วก็ยิงแฮตทริกมั้งช่วงนั้นผมจำไม่ได้นะแต่ก็อย่างว่านะครับโดนคุมกำเนิดโดยโรนัลโดเนาะโรนัลโดก็แย่งซีนกันหมดนะครับแบบไม่ให้เด็กคนนี้เกิดนะก็เห็นใจกันอยู่ <laughs> ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดที่พร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาของดิเอโก้ คอสตาผู้รักษาประตูจากปอร์โตซึ่งมีมูลค่าประมาณ75ล้านยูโรนะครับซึ่งดิเอโก้ คอสตานะครับก็ได้รับการสอดแนมจากแมนยูมาเป็นเวลาหนึ่งแล้วละว่าจะมาเป็นตัวแทนระยะยาวของ DKR นั่นเองนะครับนักเตะรายนี้นะครับมีอายุแค่23ปีพร้อมที่จะออกจากปอร์โต้ในช่วงซัมเมอร์นี้และพรีเมียร์ลีกก็คือลีกที่เขาต้องการเล่นมากที่สุดในเวลานี้ด้วยนะครับโอ้โหไอคนนี้นะเป็นมือประตูของโปรตุเกสนะครับโอ้โหถ้าเกิดเอามาเนี่ยผมคิดว่า <laughs> แมนยูมันก็เป็นโปรตุเกสสาขา2อ่ะนะ <laughs>
ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ